ครับวันนี้เรารับรางวัล
อ่ะของโทมัส
HOWE Rising Icon Award ครับ
ใช่ครับผมเหมือนพี่โทเลยขึ้นแบบรับต่อกันเลยครับเมื่อกี้
อ่า อืมรู้สึกยังไงบ้างกับการเป็น Rising Icon
โอ้
ครับก็เดี๋ยวพี่ก่อนละกัน
อ่ะเอาก่อนเลย
คือรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกว่ารางวัลเนี้ยก็เป็นแบบ Rising Icon เนาะก็คือแบบเป็นการเจริญเติบโตเป็นการแบบก้าวหน้าอีกก้าวหนึ่งสำหรับพวกเราครับก็คือจริงๆแล้วว่าผมเป็นคนที่แบบต้องการรับ
อ่า
feedback มากแล้วคือ award เนี้ยก็จะเป็น feedback ที่ดีมากๆเลยครับที่จะทำให้ผม ตั้งใจทำงานต่อไปแล้วก็ตั้งใจทำผลงานให้ดีขึ้นอีกมากๆเลยครับแล้วก็ตั้งใจพัฒนาตัวเองแล้วก็ตัวน้องก้องไปด้วยกันนะครับ
ครับผมก็สำหรับก้องครับก็ตื่นเต้นครับ คือตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบว่าได้รับรางวัลหรือแบบได้มีชื่อเข้าชิงก็แบบดีใจทุกครั้งก็รอบนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่แบบว่า HOWE Award ได้มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเราสองคนครับก็ พวกเราสองคนจะเอารางวัลนี้เป็นแบบว่าเชื้อเพลิงในการแบบตั้งใจทำงานแบบ ทำอะไรต่อไปในอนาคตครับก็ขอบคุณมากนะครับ
แต่การเป็นไอคอนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรา
อ่า
ถ้าเป็นไอคอนแบบน้องก้องต้องเป็นแบบไหน
ไอคอนแบบน้องก้อง
รู้สึกถึงความเป็นไอคอนแบบไหน
ไอคอนเหรอ จริงๆก็คิดว่ายังเป็นแบบ ถ้าพูดแบบเป็นไอคอนมันก็แบบรู้สึกแบบแปลกๆหน่อยอะตอนนี้
เอางี้ ความเป็นตัวตนของก้องอยู่ตรงไหน
ของก้องเหรอครับ เอาเป็นกล้าที่จะทำอะไรแล้วกันครับแบบว่า ก้องแบบกล้าที่จะ แบบแต่งตัวได้หลายแบบหรือว่าเป็นอะไรได้หลายแบบครับก็รู้สึกว่าแบบ จุดนี้ก็เป็นจุดที่แบบเราชอบจุดหนึ่งเลย
ครับ
อืม
ถ้าเกิดว่านิยาม ความเป็นตัวเองตอนนี้นะครับผมให้เป็นความ พยายามแล้วกันครับผมเพราะว่า ไม่ว่าเราจะพยายามในเรื่องไหนมันก็ต้องมีsuccess กับ failure
อ่าใช่
แต่ว่า ในความพยายามนั้นนะมันจะไม่เสียเหนื่อยเพราะว่าเราจะได้บทเรียนกลับมาครับ
อ่ะพูดถึงรางวัลไปแล้วพูดถึงล่าสุดที่ไปออกงานมา ก้องโทมัส
อ๋องาน
<laughs> อ๋อ
นั้น ครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนั้นพี่โทพี่อยากพี่แบบพี่อยากรู้เลยว่า
คือ จริงๆอ่ะถ้าเป็น
inner วันนั้นพี่โทมันเป็นยังไง
อ่ะไหนอธิบายสิ
ครับก็ ไม่ก็แบบก็ ก็ร่วมสนุกไปด้วยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นสีสันใหม่ๆครับแบบโดยที่พี่เอแบบเขาก็อาจจะไม่รู
อ๋อพี่เอไม่รู้
้
เออพี่
แหละ
ใช่
รู้
ใช่ครับก็เลยแบบเฮ้ยแบบก็น่ารักดีครับผมก็ตลกแบบก็สนุกกับพี่ๆแฟนๆแล้วก็กับน้องก้องไปด้วยแต่ว่าเห็น
เออ
reaction น้องก้องแล้วนี่ ก็
อะไร ก็
ชอบใจมากๆเลยครับ
ก้องก็แค่แบบว่าแบบมีแบบ enjoy กับกิจกรรมบนเวทีเฉย
เออคือวันนั้นหน้าตากล้องดูแบบเป็นอีเวนท์ที่แบบ happy มาก
ครับ
ๆไม่ก็แบบว่าพี่เอพูดมาไงพี่โทแบบไม่กล้าแน่นอน <laughs> ก็เลยแบบว่า
ไม่เหมือนตอนแรกพี่โทยังแบบไม่ได้เอ๊ะแต่คนที่เอ๊ะก่อนคือเรา
ใช่ครับ
กับพี่ๆแฟนๆ
เออ
แล้วพี่โทก็แบบพี่โทบอกก้องว่าพี่ตอนแรกพี่โทงงใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยอะไรอะ
อืม เออใช่ใช่ใช่
แล้วพอแบบคิดได้แล้วแบบทำหน้าอย่างเงี้ยทำหน้ายังไง
อ่า
คือวันนั้นอะพอทุกคนเห็นสีหน้าพี่โททุกคนอยากรู้มากว่าแบบ ไอ้ที่อยู่ในใจอะมันมีแกกี่หมื่นคำเนี่ย
ครับโอ้โหก็ จริงๆแล้วก็คือแบบก็สนุกไปด้วยครับผมแล้วก็แบบ enjoy กับ moment ไปด้วยครับผมเพราะว่า ทุกๆครั้งที่พี่เอพูด ก็พี่ๆแฟนๆก็คือฮือฮาวูวาแล้วก็
จริง
กรี๊ด กันมากๆเลยครับ
สนั่นเลย
ใช่
สนั่นเลยเหรอ
สนั่นเลยจริง
ครับก็ดีใจครับที่พี่ๆแฟนๆดีใจแล้วก็น้องก้องดีใจครับ
ๆใช
แปล่ว่าการตอบรับก้องโทมัสก็ดีใช่ไหม
ก็
การตอบรับของโทมัสก้องก็ดีครับผมเป็นเสียงตอบรับที่ดีครับ
อะไรนะ
ครับ การตอบรับของโทมัสก้องครับ
เพราะว่าพี่โทได้รับฉายาไงว่าเป็นคนที่บ้าโพที่สุดแต่ว่าวันนั้นคือ ดู ขับกันไปหมดเลย ดูเป็นการ
ครับ
ทำลายระบบพี่โทมาก
ครับผม ครับก็ <laughs> ไม่กล้าครับ ไม่กล้าครับไม่กล้าครับตอนนั้นไม่กล้าแต่
อ่า
แต่น่ารักดีครับ
ว่า
ได้ได้ได้
ใช่ครับน่ารักดีครับเห็นพี่ๆแฟนๆมีความสุขผมก็มีความสุขครับ
<laughs>
อ่ะอีกอย่างหนึ่งช่วงเทศกาลที่ผ่านมาพวกคุณจัดเต็มทุกเทศกาลเหมือนกัน
อ่า
อ๋อทั้งฮาโลวีนแล้วก็สงกรานต์ใช่ไหมครับ
เออ
ฮะ
เอ้ย
สงกรานต์อะไรเรา
ขอโทษครับผม
ลอยกระทง
ลอยกระทงครับ
คุณนี่
เออ
โหติดใจกับปะแป้งหลายรอบแล้วนะคุณนี่
ผมขออภัยครับผม
ทำไมอะคะ
อยากเล่นแป้งไง
ครับก็ เป็นรู้สึกว่าเป็นแบบ challenge ที่เหมือนกับว่าทุกปีแบบเราอยากทำมาได้
อืม
ครับแบบหา reference เยอะแล้วก็แบบได้มีการคุยกันว่าแบบอุ๊ยจะเอาตัวละครไหนด
ใชี่
แบบตอนแรกก็จะเอา reference มาจากentertainment หรือว่าเป็นหนังหรือเป็นซีรีส์อะไรพวกนี้ครับแต่ว่าสรุปมาแล้วก็คือเราได้reference มาเป็น Victor กับ Emily จากเรื่อง Corpse Bride ครับ
ชอบชอบอันภาพไหนมากกว่ากันความชอบชอบอันไหนมากกว่ากันฮาโลวีนหรือลอยกระทง
โอ้จริงๆก็คือจริงๆก้องชอบทุกทั้งหมดเลยครับเพราะว่าส่วนตัวคือแบบก่อนหน้านี้ก็คือแบบไม่ได้มีโอกาสในการแต่งอะไรแบบนี้เยอะอยู่แล้วแต่ว่าพอได้แต่งก็เหมือนแบบได้ลองลุคใหม่ๆด้วยครับว่าแบบเฮ้ยเราแบบสามารถไปเวนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าแบบ
อืม ครับ
สนุกดีกับการที่แบบได้เปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆครับ
ครับ ของผมก็จริงๆแล้วชอบทั้งสองลุคเลยครับแต่ว่าแบบขออธิบายหน่อยว่าลุคมันเป็นยังไงมายังไงบ้าง
อ่าลุคแรก
ครับลุคแรกนะครับเป็นลุคฮาโลวีนก็คือว่าแบบ
อ่ะ สีขาว
ก็คือมาจากก็ด้วยเพราะแบบในตัวละครวิกเตอร์แบบเขาผิวสีขาวไงใช่
ใช่ใช่
ก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆมากเพราะผมไม่เคยแบบ paint หน้าหรือ paint ตัวมาก่อนเลยแล้วก็เคยไหมไม่เคยเหมือนกันก็แบบเป็นการ
ไม่เคยเหมือนกัน
paint หน้าครั้งแรกของพวกเราครับก็รู้สึกว่าเออการ paint หน้านี่แบบมันพิถีพิถันมากต้องมี เขาเรียกว่าศิลปะในการเขียนในการวาดด้วย
เออต้องมีแบบว่าการแบบอั้นขำ จริงๆนะเพราะว่าแบบ
คือเวลาถ่ายอ่ะเราต้องมองหน้ากันอ่ะ
คือตอนถ่ายอ่ะไม่เท่าไหร่
แล้วเหรอ
แต่ตอนกำลังในขั้นตอนการแต่งอ่ะ
ครับ
คือจังหวะนั้นแหละคือแบบไม่ไหวอ่ะคือกล้องก็แต่งของกล้องอยู่พี่โทก็แต่งของพี่โทแบบไม่กล้องไม่เห็นพี่โทตอนแต่งแล้วแบบกล้องเดินมาเห็นแล้วแบบ
ครับ
ไม่ไหวอ่ะต้องพุ่งเลย
อืม
ไม่น่ากลัวเหรอเขาเป็นฮาโลวีนกล้อง
ใช่
มันเป็นไดฟุกุ
เป็นอะไรนะ
เป็นไดฟุกุ
ครับ ในครับในหลังแบบในหลังกล้องอะไรพวกนี้ก็คือน้องก้องแบบตลกมาก
จริงๆค่ะพี่โทสิ พี่โทยังเดินพี่โทเดินเข้ามาในห้องยังพี่โทอั้นขำตัวเองเลย
ขำผมมากเลย ก็อ่านข่าวครับก็มันตลกอ่ะ
<laughs> พี่โทเดินเข้ามาแล้วแบบ แล้วว่าไม่มีใครทำอะไรเขากั้นขำตัวเอง
ครับก็ น่ารักดีครับผมแล้วส่วนสงกรานต์นะครับก็คือว่าพวกเราอ่ะแบบตั้งใจ
ลอยกระท
ลอยกระทง
ง
ขอโทษครับผมขออภัยครับ
แป๊บหนึ่งพี่โท
ครับ
เราติดใจอะไรสงกรานต์เราบอกมาเลยดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่คือคำแบบผมไม่ค่อยเก่งภาษาไทยเท่าไหร่ครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันสงกรานต์
ลอยกระทง
ในวันลอยกระทงนะครับก็คือแบบเราอยากทำอะไรใหม่ๆเป็นแบบ ยังไงดี เป็นอะไรที่แปลกใหม่ เป็นอะไรที่คนอื่นไม่เคยทำ
อืม
ก็คือเป็น
พวงมาลัยแล้วกัน
ใช่
แต่ไม่ใช่พวงมาลัยรถยนต์นะเป็นแบบ
เป็น อะไรประมาณ
พวงมาลัย
พวง มาลัยเออที่แบบ
ใช่
อะไรนะ
เรามีใช่เป็น
อันเนี้ยที่ลอยน้ำอะ
พวงมาลัยพวงมาลัย
ลอยน้ำใช่ไหม
พวงมาลัยเขาเรียกพวงมาลัยลูก
ลอยกระทง
เป็นกระทงอ๋อ
กระทงแต่ว่าเราอ่ะเป็นพวงมาลัย
คือหนูทำเป็นพวงมาลัยอย่างนี้ลูกเออ
อ๋อ ใช่ครับผมก็แบบเอ้ยอยากลองทำอะไรใหม่ๆแบบอยากลองฉีกจาก
อ่า
way แบบสงกรานต์แบบ traditional ดู
ลอยกระทง
ขอโทษครับ อยากฉีก way จากลอยกระทง
ห่วย
แบบธรรมดาธรรมดาดูครับ ก็เลยแบบมาเป็นแบบนี้เป็นลอยกระทงแบบ
ไม่
deconstruction ครับ
พี่โทเคยฟังเพลงนี้ป่ะลอยกระทงวันสงกรานต์เคยฟังป่ะ
อ่า
ไม่เคยครับ
ไป search หามันมีเพลงจริงชื่อลอยกระทงวันสงกรานต์
หรอ
น้องน้องก้องรู้จักไหมครับ
ไม่ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
เออโหเธอร้ายกาจมาก
จริงๆจริงๆกันเนี่ยไม่รู้จักจริง
เขาเป็นเพลงดังมากเธอจริงไม่ได้อามพูดจริงมีชื่อเพลงนี้จริงไป
อ๋อ
search หา
จริง mass เลย
ๆอ่าลองให้ฟังหน่อย
จริง
ก็จริงค่ะ
ไม่เชื่อน้องก้อง
อนาการมีป่ะลอยกระทงวันสงกรานต์มี
ใช่
ใช่ก็รู้
ไม่จริงเมื่อกี้เธอบอกไม่รู้
เออ mass มากครับ
อ่ะแต่ว่าไอคอนไปที่ฮาโลวีนค่ะคุณทำคอนเทนต์นี้ไปแกล้งผู้คนด้วยเหรอ
ไม่ได้แกล้งครับผม
ก็รู้ว่าแต่เขาขำมากเลยนะคะที่คุณไปแบบ
ไม่คือ
ทำไมถึงเอาหน้านั้นออกไป
ไม่ก็คือตอนนั้นมันคือเวลาที่เราต้องแบบเพิ่งถ่ายเสร็จครับเราถ่ายเสร็จตี 2วันนั้น
แล้วเราไม่ลบล่ะ
คือถ้าลบอ่ะมันนานมากเลยนะเพราะว่าผมอะลบที่บ้านแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ใช่ครับมันใช้เวลาลบอยู่
อ๋อเหรอ
แล้วแบบว่าแบบคือแบบผมไม่ได้เพียงแค่หน้าไงมันมีแบบตัวอะไรพวกนี้ด้วยมัน
ใช่เป็น body ด้วย
คือแบบผมล้างห้องน้ำด้วยอะที่บ้านอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะก็จะได้นอนวันนั้นอ่ะ
สี
เพราะว่า
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินแบบเต็มห้องน้ำเลยก็เลยต้องเดี๋ยวมันติดสีติดก็เลยต้องแบบล้างด้วย
ไม่แต่พี่โทตรงจงใจแกล้งเขาแกล้งน้องเด็กน้อง
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
อ๋อพี่ปั๊มเหรอ
ครับ
แต่เขามาพิมพ์ใต้เมนต์ด้วยนะว่า เขาเป็นแบบพี่คนนั้นเอง
อ่าครับ
เออ
คือเปิดมาแล้วแบบพี่เขาแบบ อย่างนี้เลย
อัน
ครับพี่เขาพยายามจะกั้นขำ
acting เขาตอนนั้นเป็นยังไงตอนที่พี่โทเปิดกระจกมา
ก็จริงๆไม่ได้อะไรครับก็แค่แบบ
กั้นขำ
95 เต็มถัง
แล้วก็ มีตอนหนึ่งที่แบบ เปิดประตูมารอบที่สองพี่เขาแบบ
เขาไม่มอง
ไม่มอง
เขาแบบพยายามแบบไม่มองหน้าเรา
แล้วไม่แล้วพี่เขาถือนี่อยู่แบบผ้าเช็ดใช่ไหมแล้วก็
เขาฮอปเหรอ
ใช่เขา
เขาตอนนั้นเขารู้ไหมว่าเราเป็น
ไม่รู้ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ผมถามว่าพี่รู้พี่ว่าผมแบบ พวกผมหล่อหรือเปล่าเขาบอกว่า ถ้าลบหน้ามาก็น่าจะหล่ออยู่นะนี่เขาบอกประมาณนี้
ครับ
เออแต่คือตอนนั้นที่ไม่ลบไม่ได้ตั้งใจที่จะไปแกล้งใคร
ไม่ได้แกล้งครับผม
อืม คือตอนนั้นน้ำ
ก็ ขำดังมากในคลิปอ่ะ
ตลก
คือตอนนั้นแบบน้ำมันจะหมดจริงๆครับผมก็เลยไป
เออ
แต่เจอด่านนี่คือเซอร์ไพรส์กว่าคือก้องพูดกับพี่โทเล่นๆว่าถ้าเจอด่านทำไงเนี่ย
อืม
เอาแล้วเจอด่านด้วยเหรอ
เจอด่านตำรวจให้เป่าด้วย
เจอครับเจอครับ
แล้ว
แล้วคือไอ้ภูอ่ะ
เขาถามไหมอ่ะ
คือเขาถามคันในภูต่อเพราะภูอ่ะกับหลังเรา
เออ
แล้วเขาบอกเฮ้ย มาคันเดียวกับคันหน้าปะเนี่ยอย่างงี้
คือเพราะว่านี่ก็มาเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าคันหน้าแต่งเป็นหมีแพนด้า
อ่ะ
ต้องให้ไอ้ภูไม่ยอมตัดคลิปสักทีคลิปอยู่ในเครื่องไอ้ภู
อ๋อเหรอ
ครับ
ที่ตำรวจบอกว่าเฮ้ยมากับคันหน้าปะเนี่ยเมื่อกี้คันข้างหน้าแต่งเป็นหมีแพนด้านี่
อืม
เอาหมายถึงคันภูใช่ไหม
หมายถึงเนี่ยเป็นหมีแพนด้า
โอ้ย
ไม่เพราะว่าแบบคันโทมัส-ก้องอะไปก่อนแล้วคันภูก็ตามหลังมา
เมื่อกี้เธอบอกว่าเขาเป็นอะไรนะ
ไอ้ปูกุแต่ตำรวจบอกเป็นหมีแพนด้า
แล้วก็เป็นบีไปได้โอ้พี่โทไม่มีใครกลัวฮาโลวีนคุณเลยอ่ะ
ไม่แต่ว่าพอแบบเอาวิกอะไรออกมันก็แบบ
ครับตอนนี้
มีเทศกาลไหนที่อยากทำอีกไหม เพราะเดี๋ยวไปคริสต์มาสใช่ไหม
คริสต์มาสก็ยังไม่มีแผนเท่าไหร่ครับแต่แบบรู้สึกว่าช่วงนี้ยุ่งอาจจะไม่มี
ครับก็ฝากเราติดตามในเทศกาลหน้าๆด้วยครับผมว่าพวกผมจะ ทำ photoshoot เกี่ยวกับเทศกาลอะไรต่อไป
แปลว่าติดใจนะ ติดใจกับการแบบทำคอนเทนต์
มันสนุกอะครับมันสนุกจริงๆถึงเบื้องหลังมันจะแบบง่วงก็เถอะเพราะว่าแบบ เราอาจจะทำงานกันเนอะแบบก็มีเวลาถ่ายแบบวิ่งมาจากงานก็ถ่ายเริ่มแบบ4 ทุ่มแล้วก็เริ่มหน้าผมใหม่อะไรอย่างงี้ก็แบบเสร็จดึกแต่ก็สนุกเลยครับผม
แล้วรอติดตามวาเลนไทน์อย่างนี้ไหม
ก็ฝากรอติดตามด้วยครับยังไม่มีแผนเหมือนกันมันไกลเกินอ่ะ
อ๋อเหรอ่
ใช
แต่จริงๆยืนข้างๆกันก็หวานแล้วไม่ต้องทำหรอกคอนเทนต์อ่ะ
เฮ้ย
โอเคครับไม่ทำแล้วครับ
อ๋อเหรอไม่ไม่ไม่เลยเหรอคือหันหน้ามาแบบไม่เลยเหรอไม่เลยเหรอ
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับเทศกาลทุกเทศกาลเลยครับ
ใช่ใช่ใช่แต่เทศกาลที่แล้วพี่โทแบบรู้สึกแบบ homey homey เป็นพิเศษ
อะไรอ่ะ
ทำไมอะครับ
เทศกาลแบบตอนลอยกระทงอ่ะพี่โทแบบรู้สึกแบบว่าโอ้ยรู้สึกเหมือนแบบฉันได้กลับมาบ้านของฉัน
ครับคำถามต่อไปเลยครับ
อ่ะพี่โทพี่ขออนุญาตถามที่หนูไปออกรายการพี่ป๊อปปี้
ครับ
ที่หนูบอกว่าหนูเคยผ่าน การ cast แล้วก็เจอแบบ
อ๋อ
สถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นพี่โทอายุเท่าไหร่ยังไงอะคะ
ครับ ตอนนั้นแบบเป็นช่วงการเริ่มต้นของการทำงานของผมนะครับ
เออ
ก็คือแบบเป็น งานแบบ early มากๆเลยครับก็ตอนนั้นด้วยความที่ผมแบบไม่รู้แบบไม่ค่อยรู้อะไรครับผมตอนนั้นก็เลยแบบเออเขาอาจจะแบบ
เออ
นี่หรือเปล่า
ฮะ
อ่ะไม่มีอะไร
อ่ะจริงก็เรื่องนี้ก้องก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งรู้เหมือนกัน
ครับแบบไม่เคย เล่าให้ใครฟังครับเพราะว่า
เออ
เรื่องนี้รู้สึกว่าแบบเออมันผ่านไปแล้วก็อยากให้ลืมๆไป
แต่ดูเหมือนพี่โทก็ตอนที่เขาพูดในรายการดูเหมือนมันก็ฝังใจพี่โทอยู่
ครับก็คือจริงๆแล้วแบบ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ผมเชื่อว่าทุกคนก็แบบถ้าเกิดว่าเคยแบบเคยเจอมาแล้วก็รู้สึกว่าฝังใจครับแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมมันทำอะไรไม่ได้กับอดีตอะครับผมก็เลยต้อง move on ปรับปรุงพัฒนาแล้วก็ห้ามให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวเองและคนที่เรารักครับผมก็จะพยายาม ปกป้อง คนที่เรารักแล้วก็พี่ๆคนอื่นแล้วก็ คนอื่นๆคนทั่วไปด้วยครับถ้าเกิดว่าผมเจอผมก็จะพยายามห้าม
ในตอนนั้น มีความกลัววงการไหม ว่าแบบคือแบบพอ
ตอนนั้นมีความกลัววงการไหม คือ ตอนนั้นด้วยความที่แบบผมเพิ่งเข้าใหม่แล้วก็คือ ไฟมันมามี purpose ในการทำงานว่าแบบโอเคเราทำงานเพื่อเราแบบจะได้ มาดูเลี้ยงดูแลพ่อแม่ จะได้แบบทำให้พ่อแม่ไม่ได้ลำบากแล้วก็ แบบตอนนั้นมีไฟมากก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรา ผ่านตรงนี้ไปเถอะเพราะว่ากลับไปคิดดูแล้วมันก็มีแต่ ความแบบทุกข์ครับ
แต่เมื่อกี้ที่พี่บอกว่า ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้มันเกิดกับใครกับคนที่เรารักแปลว่าพอช่วงเวลาที่ผ่านมาพี่โฟก็ต้องดูแล
ดูแลทุกคนให้แบบ ทั่วถึงที่สุดเลยครับ
อืม
ถ้าเกิดว่ามีอะไรแปลกๆเนี่ยผมจะเป็นแบบผมก็จะเอะแล้ว
แปลว่าพี่โทมี sense ไว
ครับเพราะว่า
ปกติมี sense ไวไหมคะถ้าแบบไปทำงานแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลก
มันมีอะไรแปลกๆใช่ไหมครับ ก็ต้องรอดูหน้างานครับผมบางอย่างผมก็ไม่ได้แบบเร็วเท่าถึงคนอื่นแต่บางอย่างที่ผมแบบเคย experience มาแล้วก็แบบพอจับได้ครับ
แสดงว่ามันหนักมากจนจำ
ครับก็
ๆแค่นิดนึงเนาะ
ครับก็แบบก็จำครับผม
แล้ววันนี้ที่พี่โทมาสภาพจิตใจตอนนี้ก็คือดี
ครับตอนนี้สภาพจิตใจก็แบบก็ดีครับก็โอเคครับผม ก็คือแบบอยากให้แบบ ในอนาคตแบบอยากให้มีเรื่องนี้แบบเกิดขึ้นอีกเลยไม่ว่าจะเป็นใครคนไหนก็ตามครับเพราะว่า มันแบบ เสียความรู้สึกด้วยเสียความเป็นตัวเองด้วยแล้วที่สำคัญเลยคือแบบเสีย control หรือว่าแบบการควบคุมในสถานการณ์นั้น ซึ่งแบบเข้าใจมากๆเลยครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับ พี่ๆทุกคนด้วยครับถ้าเกิดว่าเจอเรื่องอะไรไม่ดีขึ้นมานะครับก็
เพราะจริงๆคือถ้าสมมติเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ก็สามารถออก
เป็นกำลังใจให้ครับ
ห้องก็ได้นะ take action ก็ได้เพราะจริงๆมันก็เหมือนเป็นอุทาหรณ์ที่เราคอยบอก
ครับ ครับผมคือ ความช่วยเหลือหรือ help คืออยู่ทุกที่ครับผมเหลือแค่แบบตัวเราเองที่จะไปหา help นั่นแหละครับเพราะว่า เรื่องนี้มันเงียบมาก แล้ว เรื่องนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบ อาจจะพูดไม่ได้ด้วยแบบด้วยสังคมหรืออะไรบางอย่างอย่างนี้ครับ ก็ จริงๆแล้วคือมันพูดได้และสามารถขอความช่วยเหลือได้นะครับทุกคน ก็ถ้าเกิดว่า ยังไงก็ตามครับขอความช่วยเหลือครับทุกคนแบบ ตั้งใจที่จะช่วยเหลือทุกคนอยู่แล้ว
อืมอ่ะ
ครับผม
แล้วบอก พี่ก็เลยบอกว่าแต่น้องก้องนี่คือเคยรู้มาก่อนไหมคะไม่
ก้องก็ไม่เคยรู้มาก่อนครับเรื่องนี้ก็เพิ่งมารู้เหมือนกันพร้อมทุกคนเลย
ครับ ไม่มีใครรู้แล้วครับเรื่องนี้
เพราะตอนพี่โทถ่ายอ่ะ ก้องก็แบบไม่ได้อยู่ด้วยเหมือนกันก้องก็แบบนั่งแต่งหน้าอยู่ข้างล่างไง ก็เลยแบบไม่ได้ฟังตอนพี่โทแบบสัมภาษณ์เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าก็คือเดี๋ยวจะเป็นบัณฑิตแล้วเหรอคะ
ใช่ครับใกล้แล้วครับ
เห็นประกาศเจอคุณก้องที่ไหนคุณก้องต้องบอกว่าก้องจะเรียนจบแล้ว
จะเรียนจบแล้วจริงๆเพราะว่าใกล้จะสอบ final ของเทอมหนึ่งแล้ว
เราจบ แน่ใจว่าสอบ final แล้วเราจะจบ
จบแน่นอนฮะเพราะว่าแบบ
เอออ่ะ
ดูจาก ranking ในการสอบแล้วก็อยู่แบบกลางๆอยู่ก็ถือว่ายังได้
เออ